เออยังหนังก้าเหรอวะไม่แน่พาเราเนี่ยไปซื้อขนมกินเลยดูสิฟันผุกันเลยทีเดียวเนี่ย
โอ้โหตอนตอนนี้คนอีกข้างหนึ่งเขาจะหักด้วยเนี่ย
เฮ้ยรีบไปหาหมอแล้วพี่จังอย่าพาเขาไปกินร้านอีกล่ะ
โอเคโอเคโอเค
รีบไปกันดีกว่าฮึบฮึบเออใช่ยังกล้ากับว่านี่มันแปลกๆนะ
ฮึบ ฮึบ มันมันแปลกตรงไหนอ่ะ
มันแปลกตรงที่ว่าโอ้
โอ้ตาย
มันแปลกตรงที่ว่าทำไมทางเดินเข้าไปที่หมอฟันทำไมถึงต้องมีลาวาด้วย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 วะเนี่ย
ฮึบมาแล้ว
กลับว่าก็ช่างมันเถอะ รีบไปกันดีกว่านี่นี่ยาสีฟัน
ใช่
โอ้โหเราเราว่านี่ก็แปลงได้นะกับว่าเรากับว่าเราไม่ค่อยชอบยาสีฟันเท่าไหร่ให้เราเราเราเปิดเปิดเปิดตูประตูกันดีกว่า
แบบดูได้ไหม
เฮ้ยเดี๋ยว ก็ ทางกับมันล็อกอะเฮ้ยมันกล้าอย่าบอกว่ามันกล้ากับมันโคตรคุ้นเลยว่ะเฮ้ยกล้าอย่าบอกกันว่าว่าเราอะติดกับอีกแล้วว่ะ
อ่าน ผมอยากตาย
พวกแก พวกแกติดกับเหมือนกับครั้งก่อนนั่นน่ะครั้งก่อนแกอะโอ้โหพวกครั้งก่อนแกถ้าเหมือนฉันมันแสบมากแกกล้าหนีออกมาได้ยังไง เอาละครั้งนี้ฉันก็ต้องจัดการแกได้ว้า โอ้ไม่ยังนะก้าเราต้องรีบหนีแล้วไอ้นั่นยังก้าเรารีบกระโทษกันดีกว่า
เฮ้ย อันนี้คืออะไรอ่ะ
เรากระโทษโอ้โหเขามังกรอีกแล้วอ่ะ
อันนี้คือแปรงสีฟันอะไรเนี่ย
โอ้ ใช่โอ้โหโอ้โหกันนังก้าเนี่ยรสสตรอเบอรี่นี่หว่า
ว่าตอน เมื่อกี้ไม่มีของมาแจมอ่ะ
เขาต้องงงทำไมเวลาพวกเรากันมาทำอะไรทำไมมันทำไมมาถึงต้องมาถึงต้องเกิดเรื่องแบบนี้
นี่เหรอ
ทุกครั้งเลยอะ
ใช่ ใช่
ว่าเราไปกันดีกว่า
ใช่โอ้โหนี่มีผู้มีคุณผู้หญิงนำด้วยว่ะ
เออใช่โอ้นี่มันฐานเคมีอีกแล้ววะ
ใช่มั้งโอ้ย
เออทำไมทำไมมันคุณหมอนี่วะโอ้ my god เออโอ้ my god มันคุณหมอนี่วะ เฮ้ยก็เขาวิ่งกันมาเร็ว นี่มันคุณหมอนี่วะ
เพื่อนตัวเลยไป
ไม่ไป มันกระโดดเออโคตรเทพ
ไปเลยโอ้ยตก
ฮึบ เฮ้ยนี่ก็โอ้ my god เราโดนกิน
ไม่นะอย่าบอกนะว่าเองต้องติดอยู่คอหมอตลอดกาล
โอ้โหฟันคุณหมอเออคุณหมอครับผมถามอะไรแบบนี้ไหม คือฟัน คือฟันคุณหมอคือว่าไม่ได้แปรงมาเหมือนมันผมหน่อยนี่ดิดูฟันผมตัวเหลืองเหมือนกันเป๊ะเลยโอ้โหรีบไปกันดีกว่า
ของเรา
โอ้ยก็เราต้องรีบหนีออกมาจากที่นี่ได้
อะไรอะ ไม่สไลด์เหรอ
แต่นี่มันสไลด์เอ้า
อ้าวแค่เนี้ย
โอ้โห โอ้โหคุณหมอ
นี่มันคุณ
นี่มันคนนี่ว่าคุณครับรีบตื่นมาจะหน่อยนะก็คุณเอารีบตื่นเฮ้ยก็ดูว่าเขาก็ตายไปนะโอ้
นี่มันอะไรอ่ะ ใช่
my god มาเร็วต้องรีบวิ่งหนีแล้ว
ใช่ โอ้โหตอนนี้ไอ้เรื่องเยอะเออเขามันต้องเป็น
อันนี้มันให้เลือกเหรอ
ตรงนี้เปล่า
โอ้ my god ครั้งนี้ตายโอเคทางนี้ถูกต้องโอ้โหนี่มันเส้นอะไรวะเนี่ยกระโดดกระโดดเอ
เป็นไงบุญ
อได้
อุ๊เขาเก่งไหม
เราอี เก่งดีโอ้โหว่าเรา easy obby อยู่แล้ว
เอาเพื่อตาย
ใช่ว่าเราต้องขอเร็วโอ้โหนี่มันกระดิกได้ด้วยวะเเนี่ย ครับเอ
เลเซอร์ขยับ
อเออมาเร็วนี่มาเร็วนี่มาเร็วเฮ้ยเย็ด
โอ้โหกูจะผ่าน
เฮ้ยนี่มันก้าหอยก้าเขาว่านี่มันอะไรนี่มันอะไรกันวะเนี่ยโอ้โหนี่
นี่มันซี่โครงหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยนี่มันกระดูกโอ้โห กระโดดฮึบ
โอ
เอ้ยไป้ไม่ได้เออปีนได้อยู่พวกเรากระโดดไปกัน
ใช่แล้ว อันนี้คืออะไรพี่เซฟอะ
ฮึบทุกคนมาแล้ว
อันนี้กล่องตูดเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวนี่มันขี้นี่หว่าโอ้โห
เอ อเออ
โอ้โหใครที่กินข้าวอยู่เนี่ยผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับโอ้โหโอ้โหติดอีกอีกแล้วอ่ะ
ฮึบ ฮึบ ฮึบ
เออยันนังก้า รู้สึกว่ามันเรากระหลุดออกมาจาก
ไม่ได้หรอ
อะไรสักอย่างหนึ่งนะ
มันไม่ตูดละอ้าว
โอ้โหนี่มันก้อนนี่หัวไม่โคตรเหม็นเลยว่ะ
ไปแล้วโอ้
มันฟันเอ้าเองตายอีกแล้ว
ยเออ ใช่ขอโทษด้วย
โอ้โหยันนังก้ามีฟันปลอมนี่ว่ะ ฟันปลอมเยอะเหลือเกิน โอ้โหนี่มันยาสีฟันฮึบกระโดดเออก็ตายอาชุบเออผ่านมาได้แล้ว
เฮ้ยดูเหมือนเป็นเลเซอร์สีเขียวนะ
เออใช่นี่มันเลเซอร์สีเขียว
โอ้ยเขาเกือบโดน
ฮึบฮึบ
โอ้เอือ
ฮึบ ฮึบฮึบ
ไอ้บุญ
ฮึบโอ้นี่มันรูอะไรก็ไม่รู้นะจ๊ะเดี๋ยวลงมาก่อนนะเชฟลงไปเลย โอ้โหนี่มันมันกำลังสะกดจิตพวกเราอยู่ โอ้โหยันก้าหัวหัวนี่มันที่ไหนวะเนี่ย
อันนี้ผ่านได้อันนี้แน่นอน
โอ้ยกูขี้กูขี้เกียจพูดว่ะ
เฮ้ย ไปแล้วเขาไปแล้ว
ผ่านไปแล้ว โอ้นี่มันท่อนี่ว่ะฮึบฮึบกระโดดเออได้ไหมนี่มันอะไรเนี่ยโอ้ my god ตัวดูกูจิตอีกแล้วกูกูโคตรเบื่อเลย
ทางออกเห รอ เฮ้ยเราขึ้นจะได้แล้ว
ไอ้เดาไอ้นังก้ามันทางออกนี่ว่ะฮึบฮึบโดดโดดเร็วเฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยเร็วก็ได้
คุณหมอบ้าไอ้นังก้ามันมาตำรวจจับแล้วว่ะไอ้เจ้าหมอบ้าเราว่าแกไม่สามารถ
อ่ะ
ทำให้ทำให้มึงเราอะฟันผุได้หรอก เย้รับใจชนะ
ไอ้นี่เขาวิ่งเร็วมาก
โอเคเย้ชนะแล้วพวกเรานั่นก็
เขาจะมีแบบต่อไว้เราเลือกด้วยว่ะ
โอ้ โหไอ้นั่นก็มันก็เป็นของรางวัลอะไรต่างๆนะ
ใช่
โอ้โหนี่ก็เป็นดาวยูทูบเบอร์นะผม
แล้ววันเลแล้ววันเลดูเขานะบุญเขากระดาษเดดูเขากระโดดไปถึงถึงนู่นเลยนะ
โอ้โห โอเคโอเค อะไรครับท่านก็ต้องขอจบคลิปนี้ไปเท่านี้ก่อนนะผมหากเจ้าเราคนใจชอบคลิปนี้นั่นก็ลืมกดไลค์กดกระดิ่งแล้วกดติดตามไว้ด้วยผมสำหรับนี้ขอตัวลาก่อนผมบ๊ายบายอะไรเนี่ยไอ้เอาว่าไอ้ที่หนึ่งก้าวิ่งลาท่านผู้ชมนะบ๊ายบายครับทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้ากับมัน obby อะไรอีก
ใช่ ขอยังตายก่อนเอื้อตายแล้ว
ก็ไปแล้วครับบ๊ายบาย